ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ธรรมะช่องธรรมดี สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอ หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนกรรมฐาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านได้เคยกล่าวไว้ในเรื่องการเจริญพระกรรมฐานของพุทธบริษัท จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์คือไปนิพพาน แต่ว่าผลของการปฏิบัติจริงๆถ้าบังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้ เราก็พ้นทุกข์เล็กคือไปสวรรค์ได้ ถ้ามีกำลังใจทรงฌานก็สามารถไปพรหมโลกได้ ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถไปนิพพานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐาน ถึงแม้ว่ายังไม่ตาย ถ้าจิตอย่างต่ำเข้าถึงอุปจารสมาธิ มีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ ก็มีอารมณ์สงบ ลาภสกการะก็มาก เพราะลาภสกการะที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากความไม่วุ่นวายของจิต ถ้าจิตมีความวุ่นวายมาก ลาภก็กลัว ลาภมาไม่ได้ จิตมีความวุ่นวายน้อย ลาภก็เกิดมากขึ้น ถ้าจิตสงบมาก ลาภก็มากขึ้น ถ้าจิตไม่มีกิเลสเลย ลาภมากหนัก ก็ดูตัวอย่างของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตัดกิเลสเป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลก เพราะถือว่าเป็นจอมทัพพระอรหันต์ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ว่าตอนที่ออกมหาภิเนษกรมไม่มีอะไรเลย มีม้าตัวหนึ่งกับนายชนะคนหนึ่ง ในที่สุดม้าก็ตายฉันทะก็กลับ พระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้านุ่งหนึ่งชุด ผ้าห่มหนึ่งชุด การต่อมาเมื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว อันดับแรก พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายเวฬุวันมหาวิหาร ลายทางนับจำนวนหลายสิบโกฏ นี่เพราะอะไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าหมดกิเลส และต่อไปก็ถวายพระวิหารแต่ละหลังแต่ละหลังราคาเป็นสิบสิบโกฏ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารของนางวิสาขา มีผ้าอยู่ผืนหนึ่ง มีเพื่อนสาวของนางวิสาขา ก็บอกว่ามีผ้าอยู่ผืนหนึ่ง ราคาสองแสนกหาปณะ อยากจะปูในวิหารนั้น นางวิสาขาก็บอกว่าไปปูได้ ถ้าผ้าผืนไหนมันราคาต่ำกว่าผืนนี้ ให้เอาขึ้นมาแล้วก็ปูทับไป ปูแทน เป็นอันว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึง กหาปณะเท่ากับหนึ่งตำลึง หาที่ปูไม่ได้ เพราะว่าผ้าแต่ละผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่ ก็รวมความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้าก็เพราะอาศัยพระพุทธเจ้าหมดกิเลส งั้นถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลาภก็เกิดมาก เมื่อคนที่เขาปฏิบัติกรรมฐานก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิต ค่อยๆตัดเล็ก อันดับแรกก็พยายามตัดโลภะความโลภด้วยการให้ทาน แต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการเจริญกรรมฐาน ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในพรหมชาลสูตรเป็นพื้นฐานของวิชาหนึ่ง อันดับแรกพระพุทธเจ้าก่อนจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงก่อน คำว่าเมตตาคือความรักไม่ได้แผ่ด้วยใจนึกทำแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูก มันต้องเป็นไปด้วยความจริงใจ ลองคิดดูว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตาย ความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้ยากเย็นก็คือความเป็นมิตร ฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก คนก็ดีสัตว์ก็ดี ทั้งโลกนี้เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะไม่มีเวรภัยกับใคร เราจะเป็นที่รักของทุกๆคนและสัตว์ทุกตัว คิดอย่างนี้ด้วยความจริงใจ ตั้งใจทำอย่างนั้น จริงๆแล้วใหม่ๆมันก็จะลืมบ้างไม่ลืมบ้าง มันเป็นของธรรมดา แล้วก็ประการที่สอง กรุณาความสงสาร เราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าใครมีความทุกข์ ถ้าไม่เกินนิสัยที่เราจะช่วยได้ เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเรา แล้วก็ประการที่สาม คือการมีจิตอ่อนโยน เราจะไม่อิจฉาริษยาใคร เมื่อใครได้ดีก็พลอยยินดีด้วย แล้วก็ประการที่สี่ อุเบกขา วางเฉย เราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลก ทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุข แต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกข์ โอกาสที่จะช่วยของเรามันมี เราก็วางเฉยก่อน ถึงแม้ว่าเบื้องแรกของการเจริญกรรมฐาน ทุกคนต้องมีทรงอารมณ์ ทรงพรหมวิหารสี่ จึงจะเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานที่แท้จริง ถ้าจิตของทุกคนทรงพรหมวิหารสี่ได้ ศีลก็ทรงตัว สมาธิก็ทรงตัว ปัญญาก็ผ่องใส วิปัสสนาญาณก็ดี จะรวมความว่าพรหมวิหารสีนี้ต้องมีอยู่ในกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมฐาน ไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน คือในขณะใดที่เราตื่นอยู่ อารมณ์ก็ทรงตามนี้ และปฏิบัติตามนี้ ใหม่ๆมันก็มักจะพลาดบ้างอะไรบ้าง เป็นของธรรมดา มันเป็นเกณฑ์ฝึกพวกเราต้องฝึก ถ้าเราสามารถจิตทรงพรหมวิหารสีได้แน่นอน เรื่องศีลไม่ต้องไปถามว่ามันมีกี่สิกขาบท ไม่ขาดทุกสิกขาบทไม่บกพร่อง เรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่ากับการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานได้ตลอดวัน กำลังวิปัสสนาญาณจะแจ่มใส สามารถตัดกิเลสได้แบบรวดเร็ว อันนี้ก็พูดกันตามแบบ ต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีล ศีลทั้งหมดทุกสิกขาบทจะทรงอยู่ได้ เพราะเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร ทุกข้อถ้าเรามีความรัก จะมีความสงสาร ศีลทุกข้อไม่ขาด ในเมื่อเรารักเราสงสาร เราก็ทำร้ายเขาไม่ได้ ฆ่าเขาไม่ได้ ศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สอง ในเมื่อรักเขาสงสารเขาขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้ ศีลข้อที่สามการแย่งความรักถ้ารักเขาสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ ศีลข้อที่สี่มุสาวาทา ถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาเราก็โกหกเขาไม่ได้ ทีนี้ข้อที่ห้าการดื่มสุราเมรัยถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านก็ไม่สามารถดื่มสุราเมรัยได้รวมความว่าอันดับที่สองต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน ก็หมายความว่าเวลาใดที่ยังตื่นอยู่เวลานั้นศีลต้องบริสุทธิ์เมื่อนั้นเจริญกรรมฐานอย่างแท้ และก็เวลาต่อไปจะได้เฉพาะเวลาในเวลาต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนาหรือพิจารณาตอนนั้นทุกคนต้องระงับนิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการนี้เราตัดไม่ขาด จะตัดขาดได้สองข้อเมื่อเป็นพระอนาคามี จะตัดขาดทั้งหมดได้ก็เมื่อเป็นพระอรหัตตผลอันนี้เราตัดไม่ขาด ในช่วงนี้เราก็พยายามระงับนิวรณ์เป็นคราวๆนิวรณ์ห้าประการคำว่านิวรณ์แปลว่ากิเลสหยาบที่ให้ปัญญาถอยหลัง ตอนนี้ทุกคนก็ต้องทบทวนความรู้สึกของตนเองว่า เราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลส แปลว่านิวรณ์ห้าประการมันเป็นกิเลสหยาบที่สุดหรือเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นกิริยาที่ทำให้ปัญญาถอยหลังนี่ก็หมายความว่าไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งขณะใดที่มีนิวรณ์กวนใจไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญา ไร้ปัญญาก็คือคนโง่นิวรณ์ห้าประการมีอะไรบ้างคือ หนึ่ง กามฉันทะเป็นความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สอง ความไม่พอใจ สาม ความง่วง สี่ จิตฟุ้งซ่านเกินไป ห้า สงสัยในผลของการปฏิบัติ การปฏิบัติก็มีหลักสูตรก็มีระเบียบรู้จักผล ถ้าเรามีจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมันถึงผลของการปฏิบัติมันก็เป็นนิวรณ์ตัวที่ห้าถือว่าเป็นคนไร้ผลอาการทั้งหมดนี้จะต้องยับยั้งในการที่เราจะต้องใช้สมาธิ ขณะใดที่เราจะใช้สมาธินั้นจะต้องยับยั้งอาการทั้งห้าอย่างอย่าให้ปรากฏ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีหลักสูตรวิชาสามและอภิญญาก็ตาม ถ้าปฏิบัติแล้วจะต้องระวังตัวนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะไปนึกไปเห็นทางตานี้มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิพย์ผู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพรหมเพราะร่างกายของท่านเป็นทิพย์ตาท่านก็เป็นทิพย์ อย่างเราเราจะได้แค่ทิพจักขุญาณคำว่าทิพจักขุญาณแปลว่าความรู้ทางใจคล้ายตาทิพย์นั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพย์ ฉะนั้นขอท่านบรรดาพุทธบริษัทฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะ ก็เป็นอันว่าทบทวนกันใหม่ การเริ่มต้นของการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือประการแรกต้องมีพรหมวิหารสี่และก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะ พรหมวิหารสี่จะต้องมีตั้งแต่ลืมตาจนกว่าจะหลับประการที่สองต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตาจนกว่าจะหลับเหมือนกัน ประการที่สามเราจะระงับนิวรณ์เป็นคราวๆอันนี้เป็นเวลาระงับตลอดเวลาไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนาคามี อนาคามีก็มีแค่สองข้อต้นเราจะระงับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตเป็นสมาธิ ถ้าจิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาเกิดปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่เป็นปัญญาขั้นอ่อน ปัญญาที่เกิดจากสมาธิเป็นปัญญาตัดกิเลส ขอพูดแบบปัญญาตรงนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกว่ามากมายเหลือเกิน แบบนั้นเขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนอย่างนี้ แต่ในที่สุดก็เขียนทั้งหมดรวมอัดเดียวกันคือ ก็ว่ากันถึงขันธ์ห้าว่าถึงร่างกายแต่นี่ถ้าเรามีปัญญากับประเภทที่เรียกว่าไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดของความเป็นพระอริยะเจ้าแล้วเราจะทำอย่างไรถ้าขืนไปตามแบบมันก็เสร็จไม่จบ นึกไปนึกมาไม่ทันครึ่งก็หลับไปแล้วแบบมันยาว ก็จงถือตามหลักของพระพุทธเจ้าถ้าจะยาวๆสักหน่อยถือวิปัสสนาญาณนะ ตอนนี้ไม่ใช่สมาทานนะ ก็นึกถึงคำที่ท่านบังสกุลตาย เวลาพระท่านบังสกุลก็คือวิปัสสนาญาณแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังไม่รู้ไม่รู้เรื่องว่าเป็นวิปัสสนาญาณอนิจจาวตสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหมดไม่เที่ยงหนอ เราก็นั่งคิดถึงศัพท์นี้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดในเบื้องต้นจากเด็กเล็กเริ่มเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่เริ่มเป็นหนุ่มสาวจากหนุ่มสาวเป็นวัยกลางคนจากวัยกลางคนเป็นคนแก่ จากคนแก่เป็นคนตายก็มีอาการไข้ไม่สบายเสมอ ต้องประกอบกิจการงานเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ ต่อไปก็อุปททวยธรรมิโน มีเกิดขึ้นและก็เสื่อมไป ค่อยๆคลานเข้าไปหาความแก่วันละหน่อยวันละหน่อยหลายๆวันก็แก่มากขึ้น อุปัชชิตวานิรุชชันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ในที่สุดร่างกายก็หมดที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมด ต่อมาข้อสุดท้ายเตสังวุปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนั้นเทียบมีความสุข คำว่าสงบกายก็หมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกและเราก็ไม่ต้องการร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างพรหมเราจะต้องการคือนิพพาน อันนี้ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้นนี่พูดถึงกันด้านปัญญานะตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาสั้นๆเข้าตามที่พระท่านบางสกุลเป็นตามพระบาลีว่าอจีรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติ ชุดโทอเปตะวิญญาโนนิรัตถังวะกะลิงขลัง แปลว่ากายของเรานี้คงไม่นานหนอจะต้องไปทับถมซึ่งแผ่นดิน เมื่อวิญญาณได้ปราศจากตัวเราทิ้งไปเสียแล้วเปรียบเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนหาประโยชน์มิได้ดังนี้แล ในเมื่อมันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครเขาอยากได้เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวจริงหรือไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอเสมอจิตจะสงบจากร่างกายไม่เห็นประโยชน์ของร่างกาย แต่ว่าในเมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ประคับประคองมันไปตามหน้าที่มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวก็หาของอุ่นมาให้มันร้อนก็หาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไหร่นั้นดีเราจะไปสู่สถานที่ที่เรามีความสุขยิ่งกว่านี้สุขตลอดกาล นี่วิปัสสนาญาณและนี่วิธีปฏิบัติ เป็นอันว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรหมวิหารสีก็ดีมีศีลก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญาก็ดี ถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้างเผลอบ้างไม่เผลอบ้างเผลอน้อยกับไม่เผลอ ศีลก็ทรงตัวบ้างเผลอบ้างไม่เผลอบ้าง สมาธิก็ได้บ้างเลวไหลบ้างเลอะเลือนไปบ้าง อย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนก็ให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจ สวรรค์ทั้งหกชั้นนี้จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กันแน่ ถ้ากำลังใจแน่กว่านั้นมีจิตสองตัวเป็นฌานตายจากความเป็นคนก็ไปพรหมโลกแต่นี่ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอก็ดี หรือว่าอจีรังวัตยังกาโย ร่างกายนี้ไม่ช้าวิญญาณก็ไปแล้วเป็นภาระเป็นของที่ชาวบ้านเขาทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ร่างกายไม่มีประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีก ถ้าบังเอิญเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันมากจิตใจมันน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพียงแค่นี้ตายแล้วเวลานั้นเราไปนิพพานทันที นี่ก็ว่ากันถึงอานิสงส์ให้ฟัง ต่อไปก็ว่ากันถึงการมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่าฤทธิ์ทางใจ อันนี้ก็ขอบอกญาติโยมพุทธบริษัททราบว่ามโนยิทธิเขาปฏิบัติกันอย่างไรมาจากไหน คำว่ามโนยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐานสามกอง มโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ เป็นหลักสูตรของวิชาสามร่วมอภิญญาหกเป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่าอานาปานสติคือรู้ลมหายใจเข้าออกในกรรมฐานสี่สิบกองที่สองเป็นพุทธานุสติว่าขณะรู้ลมหายใจเข้าออกคือจะแนะนำให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งมีการนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบ ทีนี้การนึกถึงพระพุทธรูปเราต้องนึกว่าสีถ้าบังเอิญพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองสีเหลือง เรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกสิณเป็นปีตะกะกสิณ ถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาตกสิณ สีเป็นกสิณองค์เป็นพระพุทธรูป ถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธานุสติ นึกถึงสีเป็นกสิณ ถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกสิณ ทีนี้ก็มีหลายคนสงสัยถามว่ามโนยิทธิมาจากไหนบอกเขาด้วยนะ บอกให้เขาทราบว่ามาจากกรรมฐานสามกองในกรรมฐานสี่สิบรวมกันคือ หนึ่ง อานาปานสติ คือรู้ลมหายใจเข้าออก สอง พุทธานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้า สาม กสิณ นึกถึงสีของพระพุทธเจ้า ทีนี้ถ้าเวลาเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจารสมาธิแต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กำลังเข้าถึงฌานสี่เอาวิธีปฏิบัติดีกว่า วิธีปฏิบัติอันดับแรก บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้าก็ให้นึกว่านะมะ เวลาหายใจออกก็ให้นึกตามว่าพะทะ คำภาวนาสี่คำคือนะมะพะทะ ถ้าเขาถามว่านะมะพะทะมาจากไหน ก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิบถ้าภาวนาว่านะมะพะทะก็รวมเป็นกรรมฐานสี่กองรวมกันคือ หนึ่ง รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานสติ สอง นึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ สาม นึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นกสิณ และก็สี่ภาวนานะมะพะทะเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิบคือดินน้ำลมไฟ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพัทธะ ทีนี้ครูหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะให้ภาวนาแค่สิบนาทีพอหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนำ แต่ถ้าว่าขณะที่ภาวนาสิบนาทีนี้ จงอย่านึกว่าเวลาเล็กน้อย มันไม่ใช่เล็กน้อยแต่มันมาก ในช่วงเวลาสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอาจจะคิดโน่นคิดนั่นคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบนิวรณ์มานาน ไอ้ตัวคิดนอกเรื่องนอกราวนั้นมันเป็นนิวรณ์ พอเรารู้สึกตัวก็เริ่มอารมณ์ใหม่รู้ลมหายใจเข้าออกอย่าออกภาวนาตาม หลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือไปนั่งข้างหน้าให้ทราบว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนำ ตอนนั้นญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีแล้วก็เลิกสนใจลมหายใจเข้าออกเขาจะแนะนำในด้านธรรมะในด้านการตัดกิเลส ให้น้อมใจไปตามเสียงตั้งใจฟังเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆวางจากกิเลสชั่วคราว พอเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจิตของเรามีความเป็นทิพย์ไม่ได้เพราะกิเลสของเรามันหุ้มห่อเมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตที่เป็นภาพใสความเป็นทิพย์ก็เกิด งั้นความเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อย คำว่าทิพย์จักขุญาณไม่ใช่แปลว่าตาเป็นทิพย์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ คือใจเป็นทิพย์นั่นเอง ทีนี้ใจเป็นทิพย์ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทได้นี้ไม่ใช่ครูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่ากำลังใจสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมากท่านผู้นั้นจะมีจิตสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสด้วยจะชัดเจนมาก แล้วก็ถ้าใจสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าเห็นภาพไม่ชัดนัก ถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตไม่เห็นภาพ แต่ทั้งนี้ขอให้เชื่ออารมณ์แรกอารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพย์มันถูกต้องเสมอเชื่ออารมณ์นี้ ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความรู้สึกเห็นภาพยังไม่มี ในเมื่อครูผู้สอนท่านถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างปานกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดจิตเห็นนะไม่ใช่ตาเห็นนะท่านที่ได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกก็จะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดและอย่าสงสัย ถ้าถามว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกหากว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนำให้ท่านไปวัดจุฬามณีเจดีย์สถานซึ่งตั้งอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหม หลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจะแนะนำให้ไปที่ที่นิพพาน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ทันโตเศรษโถมนุษเสสุ ในหมู่มนุษย์ผู้ที่ได้รับการฝึกดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟัง ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองท่านเป็นผู้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุครับ